โอ้โห ทีมงานเราจอดครับผม แล้วผมมองไปทางซ้ายเห็นแล้วครับ อ๋อ เฮ้ย สามรัง สี่ ห้า ห้ารัง หกเลยเหรอ โอ้โห มี โอ้ย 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 มันโน้มละพราน ดูแม่นโน้ม โอ้ ดู ดู แต่ตัวแกเบาเนาะ
ไหนชอบพรานคุณ
ฮะ
ไหนคุณชอบเอามิ้มครับ ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ไหนคุณชอบเอามิ้ม
ต้นแบบนี้ก็ปล่อยมันร้างไปเถอะครับ ครับ ย้ายหมายครับผม หมายนี่ก็เจอรังหนึ่งแต่ยังอ่อนอยู่ รังขาดด้วย โอ้ ตีผึ้งแข่งฝนครับ ต้องตามกันไปครับ ต้องอยู่กับควัน โอ้โห ดิ โอ้
ครับผม
ตัวลงฉุกเฉิน
โอ้โห ฉุกเฉิน
เขา
เอา เราต้อง
อยู่กับควันดิ
โอ้ รังใหญ่อยู่กันเลย
พรานไก่มาเจอมิ้มครับ โดนเทเลย
ไปครับ ไป เร็วเร็ว
สวัสดีครับพี่น้อง ดูสิครับ วันนี้ผมมาหาใคร
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวๆ เผื่อพี่น้องเห็นหน้าไม่ชัด
เอ้ยอย่า
พรานหมึกครับผม กับแฟนครับ วันนี้มาหาผึ้งกับพรานหมึกครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ทีมงานของผมก็คือไก่คนหากิน
สวัสดีครับ
วันนี้เราแท็กทีมกันมาเยือนถิ่นพรานหมึกกับผมครับ แถวอำเภอจักราช โคราชบ้านเอง หลายท่านคงรู้จักดีเนาะพรานหมึก แห่งช่องพรานหมึกคนตีผึ้งนะครับ เซียนผึ้งของเรา เซียนผึ้งโคราชบ้านเองของเรา เห็นตัวแล้วว่าเรา ผมยังไม่เห็นเลย ผมเห็นแต่แตน <laughs> ไกลแท้ <laughs> อ๋อ ดูนะ แม่กลางป่า
กลางป่า สุดยอด
โอ้ โอ้ ดีนะไม่ลำตูดผมเลย <laughs> มาแบบไม่เห่าเลย
มีแต่เสียงยังว่า
ยังว่าเสียงอะไร
เห็นเห่าอยู่แต่ไกลมาถึงตูดเนาะ <laughs> มาครับ วันนี้พาไปสนุกด้วยกันครับผม หาผึ้งแบบมืออาชีพครับ กับพรานหมึกคนตีผึ้งครับ
บ้านเนี่ย
พรานไก่เห็นแล้วนี่ โอ้ เขาบ้าน เขาวัดอีกต่างหากกัน
<laughs>
เบิดสิ วัดปลอม
ไม่เอา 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 ไม่เอา
ย้ายหมายครับพี่น้อง ผึ้งวัดครับ พี่น้องเห็นไหมนั่น <laughs> วัด วินละแนวละแนวเขานั่นเลย ไปกับย้ายหมายครับผม ยังมีเหลืออีกหลายป่าครับ แถวนี้กำลังป่ากระโพดกำลังบานครับผม โอ้ ขับรถฉากมาเห็นพระรังมิ้ม มาเหี่ยวได้หึ ยังใหญ่
ยังใหญ่
เอาเด้เนาะ
เอาเด้
เป็นยอดนี่ แต่รังใหญ่ โอ้ รังใหญ่นะครับ สองฝ่ามืออะ โอ้ น้ำเต่งๆ นี่ดา อย่างนี้หนาวอยู่ครับ คุ้มอยู่ ขายได้ครับ โอ้ เห็นขอบรังเลยไหม โอ้ รังยังเชิงสีเหลือง ขาวๆ เหลืองๆ อยู่ อาจจะยังไม่แก่นะ ปาด ยังไวครับ ถ่ายไม่ทัน <laughs> ต้นน้อยๆ แค่ก็ขึ้นได้ด้วยเถอะ พรานจริงๆ พรานมืออาชีพ แต่แกว่ามันเหนียวอยู่นะ ต้นแนวนี้ มะค่าแต้
<laughs> ลมก็พัด
ด้วย อื้อเว้ย โอ้
<laughs>
ด้วย อยากให้เห็นพี่น้องนี่นะ โอ้ย เสียวเทียน นี่ โอ้ย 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 โอ้ มันโน้มละพราน มี
ทำไมรังมันเหลืองๆ โอ้
แต่มีน้ำแน่นอน
กิ่งดู
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
กิ่ง
เข็ด
โอ้ ตาย ตาย
ตาย ตาย ตาย ตาย
หัก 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 ดูกายกรรมอะไรยิ่งผ่าน
โอ้ย คัก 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 ดูแม่นโน้ม อู้ ดู ดู แต่ตัวแกเบาเนาะ
จะถึงนี่แล้วพราน
แต่ก็ถึงรังผึ้งแล้ว หักไปละ
ไหนชอบพรานขุน
ฮะ
ไหนคุณชอบเอามิ้มครับ ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ไหนคุณชอบเอามิ้ม
ต้นแบบนี้ก็ปล่อยมันร้างไปเถอะครับ
แต่ว่ามิ้มสงัดเลยครับว่ะ
โอ้ ปล่อยมันร้างไปเถอะครับ ดูตัวเว้ย
เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานครับผมนี่
ได้แล้ว ต้องไปรับแกไหมนั่น
โดดลงได้ไหมน่ะ ผมจะได้ถ่ายไว้
อุ้ย ดู ทำไงจะเอาลงมาได้ล่ะบัดนี้
ตาน้อยๆ
ดูก็ แกปีนพอปัน โอ้โห เอาละครับ ลงมาละ
เราลงละง่าย
ดูเถอะ โอ้โห ง่ายแต่พรานหมึก แต่ผมก็ไม่ง่ายดอก ถึงพื้นแล้วครับ
โอ้ มันน้ำแถวนี้ไหม
สุดยอดจริง
สวยครับ
ครับ มาจอยกันสามช่องครับวันนี้
โอ้ ผึ้งมิ้มก็พอแล้วเนาะ
ไม่พอดอก ผึ้งหลวงดีกว่า
สามคนอย่ามา อย่าว่าอย่างนั้น ต้องสามคน ต้องเอาผึ้งหลวง
เดี๋ยวก็เจอ ผมมั่นใจนะครับ
ไปจ้า เดินทางต่อ
เนาะ ไปจ้ะ สนุกดี พี่น้องเอ้ย ให้ดูต้นอีกทีหนึ่ง เป็นผมก็ล้างทิ้งเปล่าๆแล้วครับรังนี้ <laughs> โอ้ย สุดยอดจริงครับ พรานหมึกคนตีผึ้งครับผม ฝากติดตามนะครับ ในช่อง YouTube ครับ ส่วนใน Facebook นี่ชื่อว่าหมึกร้อยรัง ผมว่ามันไม่ใช่ร้อยแล้วล่ะครับ มันมากกว่าร้อยแล้วล่ะครับ เปลี่ยนชื่อช่องซะครับ เป็นหมึกหมื่นรัง ผมว่าถึงหมื่นนั่นแหละ <laughs> โอ้ เซียนผึ้งจริงๆครับ โคราชบ้านเองครับผม อยู่อำเภอจักราชครับ ตัดสินใจจอดจุดนี้ครับ มันจะเป็นป่ายูคาสลับกับโคก มีต้นไม้แทรกอยู่ข้างในเยอะ แล้วก็มีก้อนหินแบบนี้ <laughs> โคกบ้านไหนไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้ชื่อเลย พรานหมึกพามา เท่าที่สังเกตดูนี่เหมือนพรานหมึกจะเคยมาเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าผมเคยเห็นในคลิปของพรานหมึกเนี่ย <laughs> จะเป็นทำเลแบบเนี้ย ผึ้งเกาะอยู่ตรงต้นประดู่เนี่ย ต้นไม้เยอะเหมือนกันนะ
มีตัวผึ้งอะ
รอยรังขาวๆ เราก็ตีรังนี่แหละว่าที่ว่าครบ นี่
อ๋อ แล้วก็ล้นทิ้งเลย ต้นไม้
รอยเขาตีครับ ผึ้งอ่อน พรานหมึกเห็นผึ้งกินดอกสีชมพูครับเมื่อกี้นี่ แล้วก็สบจังหวะกับผมเห็นมันบินไปช่องนี่พอดีเลยนี่ บินออกไปช่องนี่ รังน่าจะอยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยเมื่อกี้เห็นมันกินดอกสีชมพูจักดอกอะไรครับ ไป จะตามพรานหมึกไปครับ เดี๋ยวไม่ทัน นู่นมุดป่าไปนู่น พรานหมึกส่งเสียงมาครับ ว่าเห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่ทางนู้นครับผม ไปดูกัน ตรงทิศทางอยู่ครับ บินมาทางนี้ ให้ผมอยู่ไกลเลย แยกตัวไปหา ช่วยกันหาครับ กระจายตัว ไป เดี๋ยวไปดูกัน เอ้า ผิดทางแล้วมั้งนี่เรานี่ ไหนครับ สู้รังผึ้งปะ เฮ้ย โอ้ย เราอยู่บนหัวนี่ นี่ครับทีมงาน ผึ้งอยู่บนหัวนี่
อันนี้ก็ไม่ต้องขึ้นครับผม ดูแล้วจะไม่ได้อะไร เพราะร่วงมาหมดเลยครับ
เอ้า นี่
เกสร น้ำ แล้วก็รัง
เอานี่ โอ้ย ผึ้งอ่อนอีกแล้ว โอ้ นั่นน่ะ เราก็ตีนี่ คือลมพัด
ลมแรงวันสองวันเนี่ย ลมอย่างแรง ฝนดา ลมดา
บังเครือเนาะ เห็นไม่ค่อยชัดเนี่ย นี่ครับ แต่เป็นผึ้งรังขาดครับ ลมพัดพายุเข้าก่อนหน้านี้ พัดรังมันขาด อีกสักหน่อยก็หนีแล้วครับ หรือไม่ก็ทำรังใหม่ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูกัน โดยลมพัดตกลงมาหมดเลยครับ เสียดายครับ ต้องหารังใหม่อีกแล้ว นะครับ ย้ายหมายครับผม หมายนี่ก็เจอรังหนึ่งแต่ยังอ่อนอยู่ รังขาดด้วย เห็นอะไรครับ บีบแตร ฮะ หัวมดดำ <laughs> หัวมดดำ <laughs> นึกว่ามิ้ม <laughs> คักคันเด้อเนาะ เห็นหัวมดดำว่ามิ้มเนี่ย <laughs> เกือบจะทำขบไปแล้วนะเมื่อกี้นี่ <laughs> เอ๊ะ ดีไม่ทำขบเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ผมพลาดไปแล้วครับ ขอโทษ อยู่กินหน่อย
โอ้โห ทีมงานเราจอดครับผม แล้วผมมองไปทางซ้ายเห็นแล้วครับ ว้าว เฮ้ย สามรัง สี่ ห้า ห้ารัง หกเลยเหรอ โอ้โห อ๋อ เขาเรียกว่าต้นผึ้งเหรอ โอ้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ดน่ะ
เจ็ด โอ้ มีทั้งรังใหญ่รังเล็ก โอ้ เขาเรียกต้นผึ้ง แต่มันเป็นละมั้งอะ รังอ่ะเนอะ อ๋อ
เรียกต้นไหนนี่
มะกอกจ้ะ โอ้ย แต่เขาเรียกว่าต้นผึ้งอย่างนี้เนาะ โอ้โห พาไปดู เอ้า เห็นเพิ่มครับ แปดรัง แหม ไล่ดูตั้งแต่รังต่ำก่อน รังน้อยรังใหญ่ มีหมดครับ โอ้ นี่สองรังคู่ โอ้ แต่รังใหญ่เนาะ กี่รังแล้วเนี่ย มีรังอีกรังหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่าต้นผึ้งครับ เจ็ดรัง ไปดูใกล้ๆ กัน นี่พรานไก่ว่าเก้ารังมาอีกแล้วครับ เหมือนจะมีใหญ่ๆ เป็นๆ นี่รังหนึ่ง รังเดียว นอกนั้นทรงจะเป็นผึ้งอ่อนนี่ รังเนี่ย รังเนี่ยน่าสนเนาะ พรานหมึก
รังใหญ่น่าสน
แต่เอ็งต้องฝ่าลง
ฝ่าดงผึ้งเลย
นั่นเลย เอ็งต้องผ่ารังล่างนี่นะ อีกตั้งสี่ห้ารังกว่าจะไปถึงเนี่ยนี่นะ
อันตราย
นี่รังนี่เหรอ รังนี่ก็ยังนะเนาะ ยังไม่เป็นนะ
หายากนะนี่ แถวนี้เห็นต้นจับ
นั่นดิ
10 รัง
นั่นดิ ผมก็ไม่เคยเห็นจักที บ้านเราไม่ค่อยมีต้นผึ้งเนาะ
ใช่
เขาเรียกว่าต้นผึ้งเนาะ แบบนี้เนาะ
จ้ะ
นี่รอยมีคนตีแล้วครับ เขาเลือกตีล่างๆ เขาก็รอให้มันเป็นเหมือนกันแหละครับ
รังเล็กๆ น้อยๆ ก็มาจับเต็ม
รังน้อยๆ ก็มีครับ
ดูแล้วรังใหญ่ประมาณสักสามรังสี่รัง
กี่รังผมไม่ได้นับเด้อ นับเด้อ ถึงว่าเก้าอะเหรอ พรานไก่ว่า
มีรังเล็กๆ มันกำลังมาจับใหม่ๆ เต็มเลย
มาดูมุมนี้ครับ ไม่ย้อนแสงครับ เห็นครบทุกรัง แต่มันมีรังเล็กๆ เท่าจานนี่ก็มีครับผม แต่ดูเอารังใหญ่นะครับ นับเอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใหญ่ๆ นะ ห้า น้อยๆ หก เจ็ด แปด เก้า นู่นอยู่ด้านไกลนู่นดา เก้ารังจริงครับ โอ้โห สุดยอด ต้นผึ้งครับ แต่ทีมงานเราอาจจะไม่เอาครับ เพราะว่าเหมือนจะเอาได้รังนี้รังเดียว แล้วก็ถ้าจะเอามันต้องผ่าฝ่าอีก รังนี้ก็ยังไม่เป็นดีนะ ผึ้งยังจับไม่เรียงตัวเลย อาจจะได้แค่หัวน้ำ มันก็ไม่คุ้มครับ เสียดายครับ เพราะว่าต้องตีทิ้งอีกตั้งสองสามรังข้างล่างนี่ เพื่อไปเอารังเดียวมันก็เสียดายผึ้งเนาะครับเนาะ เอาไว้ก่อน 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 แต่จะกี่เหลือรอดไม่รู้ครับ เจอตัวผึ้งกินดอกหญ้าสีม่วงครับผม ทีมงานของเรากำลังดูกันอยู่ครับ อยู่กลางทุ่งโล่ง นู่นครับ กระจายตัวอยู่ตรงนู้นครับ พรานมีครับ นั่งดูอยู่ตรงนู้น มีตัวคือกัน นู่นพรานหมึกกับพรานไก่ดูอยู่ใต้ร่มไม้นู่นครับ เดี๋ยวจะบินไปทางไหนครับ กลางดงเลยกลางไร่มัน เดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ไปหารังนุ่น
ทำไมไปเข้าป่ายูคาเหรอ ไปนู่นไหม
อัน10 ลังหรือเปล่าพันผล
นั่นเดโดงซะด้วย ไป10 ลังเนี่ย <laughs> เป็นไปได้มันโด่งไปนู่นไหม ป่ายูคาหนุนที่เราออกมา ถ้าไปนู่นก็ไม่ตามนะครับเพราะมันมาทางที่ผมออกมากัน เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่ามันก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ผ่านไก่มาเจอมิมครับ
ถึงแม่
โดนเทเลย
ไปครับ
เฮ้ยได้น้ำอยู่ด้วยล่ะ ยังสวย
น้ำสวยว่ะ เป็นไงเราผ่าน
อ้าว ไม่ล่างเลยสุดยอดครับสุดยอดครับไปไว้กันรถก่อนไหม
จะเหนื่อยเนาะ
ไปไว้กันรถก่อนไป
ไป
มาดูรังที่พันเมื่อเห็นไว้ครับอยู่กอซิลอดยังอยู่ครับผมฝนก็มาพอดีเลยครับ ต้องรอฝนหยุดก่อนละมั้งถึงจะตีได้ ถึงอยู่ฟากนี่ครับก็กอซิลอดหน่อยๆมาครับพามาดูโอ้ยบุกป่าฝ่าดง อยู่กอซิลอดครับ มา ผมยังไม่เห็นผึ้งเลย
คนยังไม่ดี
ไหนอะรังผึ้ง ผมยังไม่เห็นเลยผ่าน
บุก บุกซ้ำ
อุ้ยอุ้ยอะไร เดี๋ยวยังไม่เห็นรังผึ้งเลย
ลุยไปเลย
อยู่ตรงไหนแม่
โอ้ย
ไม่เห็นอีหลี
ฝากงูนะ
โอ้นี่อยู่ไกลเองนี่ไกลนี่
ไหน
โอ้ยเจ้าบุกไปชนรังตั้มเลยดิ
โอ้
ไกลเองเลย
ไหนไหนไหนเล่เล่เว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 ่
เดี๋ยว นั่นแม่ เห็นยัง
ทำไม มันหนาเถอะ
แล้วว่ามีหน้ามั้ย
จะบอกมันก็เป็นรังกันจริง
เป็นเริ่มเป็นทรงรังนิดหน่อยแล้ว
ๆ
มาดู ดูหยาบ แต่ขึ้น <laughs> ท่านมึกตัดสินใจตีครับรังนี่ในน้ำที่นี้จังหน่อยก็เอา
นี่ครับคนตีพานนี้ครับผม
หาหมดวันเลยอ่ะ
แต่กลายเป็นว่านี่ครับจะ
ขอสักลัง
ให้แฟนตี
เกือบ20 ลังแล้วที่ไม่ได้เอา
เหลือเชื่อนะ
ลังนี่ขอสักลังเหอะ
ผู้หญิงตีผึ้งครับผมครับ
โน
คอยไปดูภาพชัดๆได้ในช่องพานมึกเลยครับ
20
พานมึกคนตีผึ้ง แกจะฝึกแฟนจะตีผึ้ง จริงๆก็ตีมาหลายรังแล้วเนาะ
ใช่
แต่เก็บเรียวๆไปเรื่อยๆครับ
เก็บประสบการณ์เยอะๆ
<laughs> นั่ง
โดนตอดเยอะๆ
แล้วก็มีภูมิ โอ้โห
โอ้ตีผึ้งแข่งฝนครับต้องตามกันไปครับต้องอยู่กับควัน
ไปแล้วครับผม
โอ้โหดิโอ้
เอา นะครับผม
ตัวลงทงเฉง
โอ้โห ฉุกเฉิน
แหมเขามุม
เอาเราต้อง
อยู่กับควันเลย
ไม่ต้องอยู่แล้วครับ
โอ้รังใหญ่คือกันนะเว้ย
โอ้ย
โอ้หัวน้ำได้ด้วย
โอ้ยได้ ที่พนมใบแล้วก็ขออภัยที่
ได้อยู่ได้อยู่
กระดาษเด้อ
เราเอาแต่น้ำ
ขออภัยดีครับผมอู้น้ำสวยครับผม
อ๋อเอาคนนะ
ขวด ขวดปัวก็เอาครับ
เอาคนนะ
น้ำใหญ่เลย ฝนก็มาแล้
ขอ
ว
ฝนตก
นั่นดิ
มีดหน่อยมีด
ครับผม
ชี้แข่งฝนเลย
ตีแข่งฝนเลย
ฝนก็มาแล้ว
มีดจ้า
ฝนมาแล้ว
โอ้จะรอดไหมเรานี่
มาไกล
มาอยู่ใกล้ๆควนเด้อ
ไปเลยนะครับ
เออไปเลยไปเลย
ผมก็นาสดเลยควันกับจีดับเหรอ <laughs> โอ้ผ่านลึก
ขอด้วยจ้า
นี่ครับผ่านลึกคนตีผึ้ง กับแฟนครับผม
ผัดไก่หายแล้ว
<laughs> ไม่มีควันไปแล้ว
ไปไปไป ไปเลย
อู้ได้น้ำด้วย เก็บไม่เอาไปเนาะ
ขอน้ำครับพี่น้อง โอเคพอแล้ว โอเค
ออกเลยเนาะ
ออกเลยครับ
ออกเลยครับ
มาเดินมา
โอเคแล้วไปเลยข้างนอก
จำไม่ได้
กลางสายฝนโอ้ กลางสายฝนกันเลย
มาแล้วครับ
มาแล้วครับอย่างรวดเร็ว เขาล่มนี่ตรงไหน
วอเล่แบบ นี่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วครับผมโอ้น้ำพอได้ครับผม ครบดีจังเลยนะครับ
แจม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 
ผัดเลย ครบดีครับครบดีผึ้งก็ครบผมดีครับ
เอาไก่ไปไหนอะ
แล้ว
อย่างนี้เหรอ
มันครบกันดีครับ ผึ้งครบผม
ไปถอยจังหน่อยก็ดีมันเสื่องน้องหญิงน้องเยงแล้ว
ผึ้งครบผมครับ
<laughs> ควัน ครบโอ้ครบติดละติดละเอ้ยยูฮู
ไปครับผมเข้าไปดูกันต่อครับผม ที่อ่านหาอยู่ในป่ามันเนี่ย ถึงมีกับรัง
ตื่นเต้น <laughs> มาจะ
อ่านไปไหนล่ะ ไกลโพ้น
<laughs> หลบฝนดาโอ้ฝนหยุดพอดีครับ ได้แล้วหนึ่งลังหัวน้ำก็ได้สักเบนหนึ่งได้นะ เรียบร้อยครับจุดนี้เราได้มิ้มมาหนึ่งลังแล้วก็ผึ้งหลวงหนึ่งลังได้น้ำประมาณขวดนึงวะเราเห็นพันมีว่า ขวดกลัวด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ผมนึกว่าแต่จักแบนบัดนี้เดี๋ยวหลายคนที่คิดเนาะ
เบียนเดียวไม่พอหรอก
แหมอย่างอื่นนะนี่ เอาอีกแล้ว ตอนค่ำก่อน <laughs> ว่าจีหาแถวๆนี้ครับ สักพักก็จีกลับกันนะครับ ไปเดินทางต่อ มาครับพี่น้องภารกิจช่วยพี่น้องเราตีผึ้งไล่ผึ้งครับ นี่เห็นที่เขาจงมันไว้ไหมครับหย่อมหนึ่งนี่ มันมีผึ้งอยู่ข้างในเขาไม่กล้าตัดครับ เขาจะถอนมัน แกจอดรถตรงนู้นแกเรียกบอกให้ช่วยไล่ให้หน่อยก็เลยเดี๋ยวพรานหมึกจัดการ แล้วก็ไล่เสร็จจะกลับบ้านกันเลยครับเพราะว่าค่ำแล้วครับ นะได้รังเดียวครับวันนี้ มาถือว่ามาสนุกสนานมา ถิ่นพรานหมึกกับผมแถวอำเภอเฉลิมพระเกียรติจักราชรอยต่อนะครับ ไม่เคยมาจากที่คือกันผมแถวนี้ นี่ครับรังมีพรานหมึกจัดการเนาะ
ครับ
ไล่ผึ้งครับคงไม่ได้อะไรหรอกมันผึ้งอ่อนเนาะ
ไม่ได้อะไรหรอก ก็ให้ไล่ก็ไล่
ครับ ช่วยเหลือกัน <laughs> ทั้งมันก็ลุ้นหวยอยู่เสียงแบบ ขาอ่อนเลย <laughs> ผมก็จะดูอยู่ไกลแล้วครับ อยู่แถวนี้แหละ ผึ้งอยู่นู่น เขาอยากให้ไล่ให้
น้องผึ้งมาจับเลยนี่ เปี้ยเละ
หนาเปี้ยไม่เป็นทรงไม่เป็นอะไรแล้ว ผึ้งไม่เอี่ยม <laughs>
ที่นี่พร้อมลุยทุกเมื่อครับ เรื่องผึ้ง
ผมก็มุดไส้เรียบร้อยครับ
ผมเรียบร้อยเลย
<laughs> มุดไส้เรียบร้อย
บอกเร็ว มันหามีซะด้วย
เอามีเหรอ
นี่
เอามีเฉยนั่นไงว่าแล้ว อู้ยังสวยด้วย เกือบที่ไม่เอาไปเนาะ ธรรมดาที่ไหนเราได้ด้วยนั่นนะเบียนหนึ่งไอหนึ่งนี่นะ ไปเมียผึ้งมาแล้วครับแม่ผึ้งมาแล้ว ใหญ่ เดี๋ยวผมลบก่อน
ดูนะครับผม นี่เสียงชูเลย
เมียผึ้งออกมาทางนี้ เป็นไงบ้างครับทางนั้นครับ
เป็นไง
<laughs>
หมวกกันน็อกยังดีเลยครับผม หมวกกันน็อก3ชั้นครับ
เอาเกือบจะไม่เอาไปเนาะดูผึ้งพิษ
โอ้รังนี่อาจจะเป็นรัง ใช่ครับก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว ถึงเวลาแล้วครับผม
มีน้ำซะด้วย
โอ้น้ำย่อยดูพาน จะได้ด้วยนะ ว่าจะเลียมือเลยด้วยนะ
<laughs> มาเลียแล้ว
โอ้มาทางหลังดูหน่อย
โอ้ตามมามือ
ใครก็ไม่อยากอยู่ใกล้หรอกเอ้า
ไปครับมุบออกกับผม
โอ้ยหนอ
น้ำสอง
พรานหมึกบอกว่าไม่ตอดดอกผึ้งอ่อนนะไม่มีเล็กใน คนละอ่อนแล้ว ได้น้ำเอ็มร้อยนึงครับ
เดี๋ยวไปดูผลงานครับผม
นี่มาดูตรงนี้เลยนี่
โอ้ ดูเลย
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรดอก
โอ้ย
โอ้
มันมึกรับประกัน
พรานหมึกรับประกัน
มันมึกรับประกันแค่100%
พรานหมึกใจเนาะถ้าตอด
ตอดใช่ไหม นี่ครับได้มากี่หนึ่งโอ้ก็พอได้ครับ
ผลงานวันนี้พี่น้องก็มิมแต่มิมนี่ใหญ่คัก
จบคลิป
น้ำโอเค
มันเข้าไปละ
น้ำหวานลังที่สองได้นิดน้อย หนึ่งยา
โอ้ไม่นิดเลยนะเอ็มร้อยคัก
หนึ่งทำยา นี่ผึ้งบินละวันเลย แต่พรานหมึกรับประกันครับ
ใครกิน ใครจะกิน
กีซ้อนอะไร
โอ้ฉัน ยังอิ่มเข่าอยู่
ขม ขมมันหวานของผม
ดอกมันนี่
ดอกมัน
อืม
ดอกมันดอกยา
อืม
กินคือน่าอร่อยจะปลายผ่าน ผมนี่ กินมาได้มวนทองมันนั่นดิ ต้องไปดองยา
เอาเด้อครับไล่ผึ้งให้แล้วเด้อ นู่นครับป่าก็อยู่ตรงนู้น ไล่ผึ้งให้แล้วเด้อครับ แต่บางทีก็พรุ่งนี้แหละมันถึงจะหนีเนาะพรุ่งนี้วันมันลื่นนู่นแหละ
มาเข้ากัน
ครับเขาถอนมันไม่ได้ยอมยังไง คำแล้วพี่น้องวันนี้ก็ได้มาสนุกมากๆเลย อยากมานานแล้วครับอยากมาตีผึ้งกับพรานหมึกครับผมครับแล้วก็ได้มาสักทีเนาะมาก็ถือว่าสนุกสมใจอยากอยู่ครับผมครับถึงวันนี้จะไม่เรียกว่าไม่ค่อยหมานเลยสำหรับ วันนี้นะที่จริงพรานหมึกนี่ไปดูในคลิปแกได้เลยในช่องแกได้เลยแต่ละครั้งนี่
มาเพื่อความสนุกครับพี่น้อง
บางทีน้ำหวานเป็น10 โลนะพรานหมึกเนาะ ผมมาสงสัยจะเป็นตัวสวยยังไงไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
ก็เลยได้แค่นี้แหละครับวันนี้ก็ได้มิมลังใหญ่ๆลังนึงแล้วก็ น้ำหวาน ประมาณสักขวดกว่าๆนะเห็นพรานหมึกว่างั้นนะแล้วก็มิมน้อยลังนึงนั่นแหละ
ขวด
น้อย
วันนี้ก็ผลงานไม่ค่อยประทับใจแต่เรื่องของความสนุกสนานเรื่องของ บรรยากาศในการหาผึ้งนี่สนุกประทับใจผมมากเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาใหม่แน่นอนกับผมกลับมาจอยกันกับพรานหมึกคนตีผึ้งยังไงก็ฝากช่องด้วยละกันเนาะ ทำ YouTube ทำเพจเหมือนกันเลยครับผมครับก็ใน YouTube ชื่อว่าพรานหมึกคนตีผึ้ง
ครับ
ในเพจ Facebook นี่ชื่อว่า
หมึกร้อยลังครับผมน้ำผึ้งป่าครับ
เพจชื่อว่าหมึกร้อยลังน้ำผึ้งป่าครับผมครับ
ครับผม
แกเป็นพรานผึ้งมืออาชีพเนาะเข้าไปดูได้เลยไม่เชื่อใครชอบ แนวตีผึ้งนี่รับรองติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน หาผึ้งเกือบทุกวันนะครับผมครับ แล้วก็พรานเมย์ด้วย คู่ชีวิตของพรานหมึกกับผมออกล่าด้วยกัน โอ้ สุดยอดครับ นี่ก็เจ้าเก่าคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับ เห็นกันจนเบื่อครับผม ไก่คนหากิน
เกือบเบื่อแล้วครับตอนนี้
<laughs> ก็ทั้งเพจทั้ง Facebook ครับ
ครับ
ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ในโอกาสหน้าเราจะมาจอยกันใหม่ ถ้า FC อยากเห็นคลิปแบบนี้ที่มาจอยกับพรานหมึกอีกก็ฝากคอมเมนต์เชียร์เข้าไว้นะครับ ผมเองก็ฝาก YouTube และเพจเหมือนกันนะครับ ชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ